สวัสดีครับ ผมจะมาทำตัวอย่างที่ สิบจุดหนึ่ง อ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่ง ที่เวลาเริ่มต้นมีปริมาตรน้ำในอ่างเก็บน้ำ เจ็ดแสน ลูกบาศก์เมตร มีชลภาพการไหลเข้าและชลภาพการไหลออกจากอ่างเก็บน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดังรูปที่หนึ่ง และตารางที่หนึ่ง ก็จะมีตารางมาให้นะครับ ที่เราต้องหาก็จะมีกอไก่จงหาปริมาตรน้ำในอ่างเก็บน้ำในเวลาต่างๆ ขอไข่ จงเขียนกราฟปริมาตรน้ำในอ่างเก็บน้ำและเวลาต่างๆ คอควายจงหาปริมาตรน้ำในอ่างเก็บน้ำสูงสุดเวลาที่มีปริมาตรน้ำในอ่างเก็บน้ำสูงสุดนะครับ ก็จะมีตารางก็จะมีช่วงเวลา มี I bar Q bar แล้วก็เป็นสูตร I bar ลบ Q bar แล้วก็จะมีวงเล็บเปิด I bar ลบ Q bar แล้วก็คูณด้วย เดลต้า T นะครับ ปริแล้วก็จะมีปริมาตรการปริมาตรที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ตารางสุดท้ายก็จะเป็นปริมาตรน้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับ ช่วงเวลาช่องแรก ก็จะมีกำหนดมาให้นะครับ คือช่องนี้ ช่องที่สองเอาอัตราการไหลช่องบน ลบ ขอโทษครับ อัตราการไหลช่องบนบวกช่องล่างหารสองก็ได้ช่องนี้นะครับ แล้วช่อง Q นะครับ ช่อง Q คือช่องสาม ก็คืออัตราการไหลออกบวก อัตราการไหลออกช่องบนบวกช่องล่างหารสองนะครับ ก็จะได้ช่องนี้ ส่วน I bar ลบ Q bar คือช่องสี่นะครับ ก็คือช่องสองลบช่องสามนะครับ ก็จะได้ช่องนี้ ช่องที่ห้าคือช่องสี่คูณเดลต้า T เดลต้า T ก็คือสองชั่วโมงเปลี่ยนจากวินาที จากชั่วโมงเป็นวินาทีนะครับ ก็ได้ช่องนี้ แล้วก็ปริมาณปริมาณที่เปลี่ยนแปลงนะครับ คือช่องนี้ บวกช่องนี้จะได้ช่องนี้นะครับ บวกกันลงมาก็ได้ช่องนี้นะครับ ส่วนช่องสุดท้ายก็เหมือนกันครับ เอาช่องนี้บวกช่องนี้ก็จะได้ช่องนี้ครับ และนี่คือตารางที่ผมพอดกราฟออกมานะครับ แต่ละจุดตามค่าที่ได้ก็คือกราฟตรงนี้นะครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ